การทำ Product 1 ชิ้นให้ดีในมุม User Experience มีอะไรบ้างครับ วันนี้ผมจะมากระเทาะภาพกว้างภาพใหญ่ให้ทุกคนฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 5 Minutes UX UI Podcast Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องของ UX และ UI ง่ายๆภายใน 5 นาทีนะครับ และพบกับผมเช่นเดิม กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ UpSkill UX หลายๆคนนะครับที่เข้ามาสู่วงการ UX หรือ UI นะครับไม่ว่าจะเป็น Junior Senior Manager Level ทุกคนเข้าใจแล้วล่ะว่า ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก Design Thinking ไม่มีใครรู้จัก Design Sprint ไม่มีใครรู้จัก Lean UX แต่เรามาดูกันนิดหนึ่งครับว่าทุกอย่างขั้นตอนหรือว่าอะไรพวกนี้มันทำให้ Product 1 ชิ้นเนี่ยดีขึ้นในมุมมอง User Experience ยังไงบ้างนะครับ และอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นที่ต้องเอา process พวกนี้มาใช้นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการมองในมุมมองของ Experience Design หรือ User Experience Design เนี่ยมันคือการสร้างประสบการณ์ให้กับในมุมมองของการใช้งานนะครับ คือมันมีเรื่องของ user เนาะดังนั้นมันจะมีคำว่า use นะครับ ใช้งานให้ดีนะครับเรากำลังพูดถึง Product 1 ชิ้นก็แล้วกันนะครับ Product 1 ชิ้นจะดีได้ทุกคนลองทายสิครับว่ามันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง <laughs> ใช่ไหมสมมุติว่าเราเนี่ยกำลังที่จะต้องใช้มีดเล่มหนึ่งมีดที่ดีในมุมมองของตัวเราเองเนี่ยต้องเป็นยังไงบ้าง ต้องคมใช่ไหมต้องสามารถหั่นได้ใช่ไหมต้องสามารถมีด้านจับที่ดีได้ใช่ไหมหรือใช้ง่ายหรือใช้ได้ดีมีวัสดุที่ดีโอ้โหมันเยอะมากเลยใช่ไหมแต่ผมจะพูดอย่างนี้ครับถ้าเรามองในมุมมองของแม่ค้าขายเนื้อสัตว์ล่ะมีดที่ดีสำหรับเขาเพื่อให้เขาได้ประสบการณ์ที่ดีจากมีดเล่มนั้นเนี่ยต้องมีอะไรบ้างใช้ง่ายใช่ไหมต้องมีดต้องใหญ่หน่อยเพราะว่าต้องหั่นเนื้อชิ้นใหญ่ใช่ไหมต้องเป็นมีดอิโต้ใช่ไหมต้องมีความคมของมันใช่ไหมอันนี้ครับคือสิ่งที่ทำให้ user experience design เนี่ยมันสำคัญพูดมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยทุกคนโอ้ยพูดไอ้นี่พูดอะไรวะนะฮะผมจะมาค่อยๆแกะให้ฟังนะครับแล้วก็อาจจะค่อยๆล้อนะครับให้ฟัง โอเค ช่วงต้นนะครับ ในมุมมองของ Product ชิ้นหนึ่ง สมมติตะกี้มีดของคุณป้า ขายเนื้อสัตว์นะครับ ที่เราจะต้องทำเนี่ย เราก็ต้องไปรู้ก่อนนะครับว่าคุณป้าขายเนื้อสัตว์มีความจำเป็นอะไร ต้องการอะไร และมีปัญหาอะไร ถูกไหม อันนี้ล้อไปเลยเรื่องของ human centric design ถูกไหม เราต้อง first step ของการ ทำพวก human centric เนี่ย มันคือการไปเข้าใจ หรือถ้าเราล้อ design thinking design sprint หรือเฮ้ย lean UX ที่เอามาใช้เนี่ย มันคือการที่เราเข้าไป empathy คน ในมุม UX เราจะมีคำศัพท์ว่า research ถูกไหม research คืออะไร research คือการค้นหาวิจัยอะไรเงี้ย ถ้าเราแปลเป็นไทย แต่การที่เราเอา keyword research แล้วแปลเป็นไทยเนี่ย มันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเรา research ไปทำไม นะ ถูกไหม Product ชิ้นหนึ่งไม่ใช่ว่าเราสร้างขึ้นมาแล้วก็คนจะใช้เลย ถูกไหมทำไมเราถึงใช้มีดหั่นผลไม้ ทำไมเราถึงใช้มีดอิโต้ เห็นไหม เพราะมันมีความต้องการที่แตกต่างกัน ย้อนกลับไปนะครับ ป้าขายเนื้อสัตว์ นะเราอาจจะต้องไปคุยกับเขาไหม ไปสัมภาษณ์เขาไหม ไปสังเกตเขาไหม วิธีการ research มีเยอะมาก แต่สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยที่เขาไม่บอกคุณหรือ Product ชิ้นหนึ่งหรือในเรื่องของ UX ไม่บอกคุณคือ การทำ Research มีไว้เพื่อหาสิ่งที่ เป็น useful ครับ Useful คือสิ่งที่มันมีประโยชน์อะ ถูกไหม ในมุมมองของแอปพลิเคชัน เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันถูกไหม หรือเวลาคุณทำ Design Thinking มาคุณไป Research มาใช่ไหม คุณมา Define และคุณมา Ideate มันก็เพื่อที่จะหาสิ่งที่ useful ถูกไหม เริ่มเห็นภาพใช่ไหม useful คือมีประโยชน์ คนไม่ได้ต้องการจะใช้มือถือ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันข้างในเต็มไปเลย แต่คนต้องการใช้เพราะว่าอาจจะเป็นแบบผมต้องการติดต่อหาคน ผมต้องการแชทกับเพื่อน เนี่ยมันคือการหาสิ่งนี้ Research เพื่อหาสิ่งที่ useful ต่อเขา แต่สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยที่ มือใหม่มือฉมังลืมนะครับ คือ context คนไม่ได้ต้องการสิ่งนี้เสมอทุกเวลา นะครับ ในบริบทอะไรคนถึงจะมาใช้ นี่ก็ต้องสำคัญเหมือนกัน อ่ะนี่step แรกเห็นหรือยังครับว่า Product ชิ้นหนึ่งที่จะดีได้เนี่ย ต้องมีคำนี้ก่อนคำว่า useful นะคุณจะไป research คุณจะไปอะไรใด ๆ ก็ตามมาเนี่ย มันเพื่อหา สิ่งที่ useful สำหรับเขา นะฮะ ไม่งั้นคนก็ ไม่อยากจะใช้หรอก เพราะมันไม่ได้ตอบโจทย์ ความต้องการที่เป็น need หรือ want หรือไปแก้ไขปัญหา solution เนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยไปแก้ไขปัญหาเขาได้ยังไง นะครับ ถัดไปนะครับ พอเราได้ ตัวสิ่งที่มันเป็น useful ละหรือว่ามีประโยชน์เนี่ย solution ของเราที่เราคิดไปเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำต่อนะครับ ในมุมมองของ user experience นะ คือมุมมองของประสบการณ์ผู้ใช้เนี่ย คือเรื่องของ usable ครับ Usable คืออะไร ก็คือใช้งานได้นั่นแหละ นะถ้าพูดตามตรงแปลตรงๆนะครับ ใช้งานได้หมายถึงอะไร ใช้งานได้หมายถึงเวลาคุณไปดีไซน์เนี่ยใน Figma ไปทำ wireframe แล้วคุณต้องไป test usability เพื่ออะไรครับ ให้ทุกคนคิดนิดหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้ Product นั้น ดีไซน์นั้นใช้งานได้จริงในมุมมองผู้ใช้ เราสมมุติเราทำมีดเล่มหนึ่งเนี่ย อันนี้ผมขอเล่าเป็นภาพนะฮะ มีดเล่มหนึ่งให้คุณป้าหั่นผักเนี่ยหั่นไม่ใช่หั่นผักนะครับหั่นเนื้อสัตว์ใช่ไหม คุณป้าจะใช้มีดเล่มนี้หั่นเนื้อสัตว์ได้ยังไงบ้าง สามารถทำให้คุณความต้องการที่เนี่ยสิ่งที่เราตั้งใจไว้ว่ามันมีประโยชน์เนี่ย คุณป้าเนี่ย ทำสำเร็จได้จริงหรือเปล่า ถูกไหมเราวัดผลอย่างเงี้ยคือสมมุติว่าเรามี task หนึ่ง task คุณป้าลองหั่นผักให้ผมดูหน่อยสิคุณป้าสามารถใช้มีดที่เราออกแบบ หรือทำ prototype ถูกไหมถ้าเราไปล้อ design thinking ถูกไหมทำ prototype แล้วไป test เนี่ย คุณป้าใช้งานได้จริงไหม คือสิ่งหนึ่งที่คนมักไม่พูดใช่ไหมเวลาคนไปทำ usability test อ๋อ เราทดสอบให้ใช้งานง่ายที่สุด แต่จริงๆแล้วอ่ะ มุมภาพใหญ่คือ เรากำลังทำ product ชิ้นนั้นน่ะให้ใช้งานได้ นี่คือสิ่งที่เราต้องโฟกัส ใช้งานได้เนี่ย เราก็ต้องทำ usability ให้มันดีถูกไหม คือคุณภาพของการใช้งาน เขาไปถึงจุดที่เราตั้งใจให้เนี่ย สิ่งที่เราคิด solution เนี่ย ได้จริงใช่ไหม สิ่งนี้มันถึงจะมีประโยชน์ นะแล้วมันจะสร้างนะครับ ประสบการณ์ที่ดีต่อผู้ใช้ได้ถูกไหม เริ่มประติดประต่อแล้วนะฮะ เราทำ research เพราะหาสิ่งที่ useful ถูกไหม คิด solution เพื่อหาสิ่งที่ useful แต่ถ้าเราไม่ได้แคร์เรื่องของ usable หรือในมุมมองของการใช้งานได้เนี่ย นะครับ เราก็จะหาสิ่งที่มีประโยชน์ แต่ใช้งานยังไงวะ มีบ่อยครั้งนะครับที่เราโหลดแอปพลิเคชัน เพราะเราคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อเรา เช่นแอปออกกำลังกาย แอปสุขภาพ แต่พอกดเข้าไป 1 2 3 เราดันใช้งานมันไม่ได้ กลายเป็นว่าเราลบมันทิ้ง เห็นไหมว่า 2 สิ่งนี้สำคัญ ถูกไหม โอเค เริ่มปะติดปะต่อเห็นภาพแล้วนะ User Experience เนี่ยมันคือหาสิ่งที่ useful และ usable ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นคำที่เป็น outcome แล้วล่ะนะครับ หลังจากที่เราได้สิ่งที่ useful ผู้ใช้ usable นะครับ หรือว่าใช้ use ได้ ใช้งานมันได้ดีเลย usability มันดีเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า desirable ก็คือสิ่งที่มันเป็นที่น่าพอใจ ประสบการณ์ที่ได้เนี่ยเริ่มดีละ นะครับ ผู้ใช้ก็จะบอกว่าเอ้ยฉันชอบแอปพลิเคชันนี้ดีจริงๆเลยว่ะเฮ้ยมันช่วยฉันได้จริงเลยว่ะ เห็นไหมว่า ไอสิ่งที่เรากำลังพูดถึง user experience design เนี่ย การที่เราทำ product ชิ้นหนึ่งให้ดีเนี่ย มันมีอยู่ 3 ส่วน ที่คุณต้องแคร์ อันที่ 1 คือสิ่งที่คุณคิด solution ไปโอ้โหยัดฟีเจอร์ร้อยหมื่นพันแปดอันเนี่ย มันมีประโยชน์กับผู้ใช้จริงหรือเปล่า ตรงความต้องการเขาไหมนะครับ ตอบโจทย์ความจำเป็นเขาไหม แก้ไขปัญหาเขาได้ไหม ถ้าข้อแรกไม่มีก็อย่าหวังเลยครับว่าคนจะมาใช้ เนาะข้อที่ 2 หลังจากที่มีประโยชน์ ถูกไหมผู้ใช้รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ แก้ไขปัญหาเขาได้นะฮะ solution ที่เราคิด เราต้องทำให้ผู้ใช้ใช้งานมันได้จริงๆเว้ย ก็คือ usable นะฮะ หรือเราจะไปทำ usability test เพื่อวัดผลมัน ในมุมมองผู้ใช้เนี่ย เขาใช้มันได้จริงๆ ถ้าคุณมี useful แต่คุณทำให้การออกแบบเนี่ยมันใช้งานยาก อยู่เนี่ยหรือใช้งานมันไม่ได้เนี่ย ในมุมมองของอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน แต่อันนี้ผมขอมองอีกมิติหนึ่งด้วยนะ ถ้าโปรเจกต์ Product หนึ่งที่ launch ออกไปแล้ว ระบบล่ม นี่ก็เป็น pain เหมือนกันนะ ดังนั้น usability ไม่ได้มีมุมเดียวนะครับ ว่าโอเค ระบบดีเป็น best case เป็น good case เสมอไปนะฮะ ดังนั้นเราต้องดูหลาย ๆ มิตินะครับ ถ้าได้อันที่ 1 แต่อันที่ 2 ใช้ไม่ได้ ก็มาเพื่อโหลดและลบทิ้งนึกถึงคำแอปพลิเคชันออกกำลังกายใช่ไหม โอเค ถ้ายกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราได้ useful และ usable แล้วเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเรื่องของ desirable นะครับ ก็คือความน่าพอใจ ผู้ใช้จะได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปนะครับ จากการใช้งาน แล้วจะหลงรัก Product เรายิ่งขึ้น สำหรับใครที่อยากจะอ่านเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Useful Usable แล้วก็ Desirable นะครับ ลองไปหาอ่านกันได้ดูนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องของ User Experience Design อยากเรียนด้วยกันนะครับ ก็สามารถติดต่อจะมาหา UpSkill ได้นะครับ เรามีทั้งคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ Workshop และ Bootcamp นะครับ แต่เรื่องของการเปิดรับสมัครอาจจะมีเป็นช่วงๆไปนะครับ สำหรับวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ